ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ว่าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานะคะพี่น้อง นับมือนับเว้นนะคะพี่น้อง ยิ่งโตยิ่งสวย เออ จัดหนักจัดเต็มผู้ใดจำได้ว่าสมัยก่อนอีหลาน้อยสมัยก่อนนะคะพี่น้อง อีหลาน้อยเคยไปมินิคอนเสิร์ตนะคะ พี่น้องตัวน้อยๆนะคะ พี่น้อง เออยังเป็นยังว่าได้เป็นสาวเต็มโตเนาะพี่น้องเนาะลุยงานอย่างขนาดเลยตั้งแต่ฤดูกาลแรกเลยนะคะพอปิดฤดูกาลก็ไปมินิคอนเสิร์ตพี่น้องจนว่าถึงกับได้นอนโรงพยาบาลเลยทีเดียวนะคะ เมื่อเขาไปนอนโรงพยาบาลก็ยังว่าเจ้าของสิได้ออกไวๆอยู่เด้อ เนาะถามคืนเดียวหนูจะได้ออกแล้วหนูจะได้ออกแล้วเพิ่นห่วงงานพี่น้อง เออ สุดท้ายพ่อก็ได้ไปทำการแสดงผู้เดียว นะคะกับเพิ่นก็สิห่วงพ่อนะคะ ให้บอกว่าเหตุการณ์แบบนั้นได้ผ่านมาแล้วนะคะ พี่น้องอีหลาน้อยเต็มที่กับงานอีหลีนะคะ ส่วนมื้อนี้นะคะ พี่น้องมื้อคืนนี้นะคะก็ได้มีการ รับงานมินิคอนเสิร์ตอีกครั้งโอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดๆอีหลีนะคะ ที่โรงเหล้ามิตรภาพขอนแก่นพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มอีหลีม่วนกันแบบกรุบๆเลยนะคะ พี่น้องอีหลาน้อยเฮาใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้องบาดนี้อุ้ยความรับผิดชอบสุดๆนะคะฮ้องจักว่าจักเพลงนะคะ พี่น้องแบบนับบ่ถ้วนเลยทีเดียวนะคะ นับตั้งแต่เริ่มเช็คเซาด์นะอีหลาน้อยรู้งานพี่น้อง ผ่านมาแล้วเด้นะคะพี่น้องสุดยอดนะคะไอ้เพื่อนเองก็มีแนวมาเว้าสู่ฟังประมาณนี้ล่ะบอกเลยว่าดูตั้งแต่ว่าปลื้มอีหลีนะคะและที่สำคัญก็คือพอก็โทรมาเออโทรมาเหมือนจะกำลังเดินทางว่าซั่นว่าพี่น้องเอออีหลาน้อยก็เชียร์รุ่นเด้กำลังเดินทางเดินทางมานี่ติพ่ออะไรประมาณนั้นนะคะพี่น้องเออสรุปแล้วก็คือเดินทางไปเตรียมตัวพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ทางภาพเรื่องเล่าเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออีหลาน้อย <laughs> สุดท้ายก็คือต้องดำเนินงานผู้เดียวนะคะร่วมกับพี่ๆในวงแต่ก็เอาอยู่พี่น้องแต่ละผู้ละคนล้วนแล้วแต่มากด้วยความสามารถนะคะสุดยอดนะคะ สิ่งเหล่านี้มักจะเกิดขึ้น อยู่เป็นประจำกับอีหลาน้อยนะคะพี่น้องกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาอยู่พี่น้องจ้าโอ้สุดยอดอีหลีนะคะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปนะคะพี่น้องแอดเพียนเองก็จะมีให้เบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นเช็คซาวด์เลยทีเดียวนะคะฉะนั้นแล้วแนวดีๆก็มาเว้าสู่กันฟังนุกหนานเหมือนเดิมหลาน้อยเฮาบอกเลยว่าสุดๆเอาอยู่ทุกเวทีนั่นเองนะคะ เอาตามนั้นนะคะพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมก็ขอบคุณหลายๆนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องถ่ายคลิปเวลาน้อยก็ฝากช่องให้แอดมินนะคะพร้อมกับพ่อโจพร้อมนะคะพี่น้องขอบคุณสุภูสุคนนะคะพี่น้องเชิญติดตามรับชมนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ
เศร้าห้องให้ค่ะอาจารย์แล้วก็บังเอิญไม่ได้อีกสองเพลงนะคะ เป็นจึงได้มาที่นี้เขาไปโตตั้งแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องให้ น้ำตาไหลบานฟ้า หัว ที่เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ฉันบอกหักเป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาวสานก่อนว่าจะลานปีตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไปหาห้องเจ็บยังแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เกี่ยวบอกเจ้าของคำเดียว ที่เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ฉันบอกหักที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาวสานก่อนหัวใจแหลกลานปีตำนานหักเขาข้างเดียวยังหรือกระดันสิเบื่อเอาใจไปหาห้องเจ็บยังแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของเดียวว่าจือบ่ เออ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเจ้ากอดแล เอิ้นอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์เขา เอิ้นคืออายเบาๆในเด้อยามเธอมีแฮง เบาๆและหน้าตากะลอไปลองเขาบางทีลองมาแต่บางบางเธอขึ้นมากวนน้ำตาเลยใจ เงินไอ้บ่มาหน้าตาบ่ผ่านมาหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจกับเจ้าบ้าผู้ของฮัก เมื่อแรกที่ลาคอนเสิร์ตเปิดฉากทำการแสดงเกี่ยวกับเจ้าอีกคนแค่นี้เราจะแม่แสลงใจ แต่ที่แห้งแต่ที่งานเรื่องไปไหนคือสวรรค์สั่นใจไอ้เธอยังมีเพื่อนหัวอายเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเจ้ากอดแรง เอิ้นอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์เขา เอิ้นคืออายเบาๆในเด้อยามเธอมี เอิ้นคืออายเบาๆในเด้อยามเธอมีแหงเอิ้นคือ เอิ้นชื่อถือจะบอก พิเศษสะสมในรอบนี้นะคะ ฟ้าที่มาบอกร้องไห้ หาไกลที่สุดแต่ว่าน้องทนเหตุพอน้องแต่เป็นแค่กินตาฮักก็คงแต่น้องต้องใจคงเพราะมีคนอยู่ในใจ จะพักที่ได้หูจากที่งามเธอชอบที่นอตลอดแต่ถ้าเขาเป็นไป บ่ได้ ทางอยู่แต่ว่าน้องมีคนกลางกายขอโทษไอ้หลายๆที่ชาตินี้บ่แม่นของเฮายังมันจ้า หากอายหลายอยู่แต่ว่าน้องมีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หากอายหลายอยู่แต่ว่าเธอมาถึงเวลาเธอคงได้รักษาเขาเจอกันซาเกินไป จังไว้ โอกาสคุณละเดี๋ยวจะมาพอกันใหม่ฮักอายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องที่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้ก็ใจอายพอต้องลืมหักหนูยืนคิดถูกเอาโดดที่น้องที่เขาบ่ได้ถึงฮักอายหลายก็บ่รู้ฮักอายฮักอยู่แต่หนูมีผัวแล้วเอาที่ โอ้ยแม่เสิร์ฟหัวว่าจัน ผู้สาวโสดส่งเสียงแน่แล้ว
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ